อย่าไปคิดมากเขาดีกับเราเราก็ดีกับเขาคือจบ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับพี่เพชรพาเพลิน เรามาดูว่าใครมาเยี่ยมเราที่บ้านเราวันนี้
เนาะ ค่อยค่อยว่าถูกไหม
อ่ะอ่ะอ่ะแอดมินเพจหนูมาเดี๋ยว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 
ถูกครับ
ไปละอุ้ย
สวัสดีครับพี่นัทนะตามติดสายแอบ
ไปละ
มาทำไม
วันนี้แขกผู้ใหญ่ของเรามาเยี่ยม
ยังไม่ได้ไลฟ์
ตามติดใช้แอบนี่ค่อยรู้เด้อจะไปฮอตอเมริกาพุ่นเด้อเจ้าจะว่าค่อยโง่ค่อยรู้เด้อ
บ้าน
ไม่ไปเขาไม่ไปถึงนั่นอีกคนนั้นอันอันนั้นตามติดคนละตามติดเหมือนกันเออคนละคน
โอ้บอก คนละคน
อันนี้เออนี่คนละคน
แต่เจ้าจะไปเด้ออเมริกาค่อยเขาบอกไปแล้วมันเหยียบหนามค่ะ
เหยียบน้ำ
ตัว
เหยียบหนามแท่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะจะบอกให้นะหนูจะทุบประเด็นเรื่องนะบางเรื่อง
ตัวเครื่องบินแพง
ทุบโต๊ะข่าวบอก
ขำ ทุบโต๊ะข่าวค่ะวันนี้จะทุบโต๊ะข่าวนะเรื่องขอทานออนไลน์ยายเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วแม่งไม่จบไม่สิ้นนะถามยายนะ
ปลาหมึกปลาหมึก
นะถ้าเราไปขอทานออนไลน์หนูอยากจะถามหน่อยว่าเราต้องถือกะลาถูกไหมยาย
ปลาหมึกเอาอีกแล้ว มาดาม
อืม
นะเราต้องถือกะลา กินพริกเข้าไปได้หายแซ่บ
ไม่เมาไม่เมา
อืม
อืม
อุ้ย
อืมค่ะ
ลุง ไอ้
อืมอืม
ลุงมันไม่ได้กินหรอก
อืม
เสร็จพี่พี่ชิดเมื่อกี้ไอ้กับแก้ม
นะ กับแก้มพี่ชิดบอก
แล้วเอาไปให้เขาทำไม
อืมเสร็จพี่ชิดเอาไปให้ลุงก็หลังบ้านไม่เปิดไปหน้าบ้านเสร็จเสร็จอีชิด <laughs> ก็ลุงไม่ได้กิน
ไอ้ชิดปากแปรอย่าโดนยายอัดสักวันหนึ่ง
ชิดแปลก
อืมอย่าปากดีนะ
ๆนะก็ใส่เสื้อก็สวยที่คาดผมก็สวยของไม่ได้ที่คาดผมเนี่ยมีอัน มีอันเนี้ยอย่างเนี้ย
ขอก็เดี๋ยวค่อยค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเมื่อก่อน
ไม่อย่างเนี้ย อย่างเงี้ยชอบ
อืมเดี๋ยวให้อันนี้แหละ
เนาะชอบเพราะว่ามันสีเข้ากับเสื้อได้
มาดามถ้ามาเยี่ยมบ้านเราบ่อยนะครับ มาเที่ยวหากันบ่อย ไม่ใช่นานๆมาทีมานะมาบ่อยมาบ่อยมาเที่ยวหากัน
อืม
เพราะว่าเขารัก ที่เราเป็นตัวเราเนาะ
เดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ข้างนอกก็ได้แล้วยายนะ
อืม
มันไม่มีอะไรทำ
อืม
ก็หนูให้เขาพิสูจน์ไงยายหนูให้เขาพิสูจน์ไง ตอนนั้นเขาลงหน้ามืดตามัวหลงเข้าป่าให้พิสูจน์ไงว่าหนูเป็นไงไง นี่ไง แค่นั้นเองจบ นั่นน่ะ
เพชร
เผ็ด <laughs> กินพริกเข้าไปทั้งเม็ดไม่เผ็ดได้ไง
ถ่ายอะไรก็ดู
ร้อยหนึ่งก็ขายของออนไลน์เหมือนกันนะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งขายของออนไลน์อยู่ตอนนี้
แต่มันก็ยังไม่เลิก
ขายร้อยร้อยหนึ่ง อ๋อ
ใจไม่รู้จักไอ้ร้อยหนึ่งอะ
ไม่รู้จัก เพราะว่ายายเคยบอกเขาแล้วอย่ามายุ่งช่องยายไม่ชอบก็ไม่ต้องมามี
เมื่อกี้ลุงแจ้งข่าวร้ายนะใครที่อยู่นอกพื้นที่เข้ามาตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่ให้เข้าทุกครั้งนั้นนะแม้แต่จ่าเอ็มกับจ่าอาร์ตยังต้องกลับ
กลับแล้วเนาะ
กลับแล้ว
ตายแน่ๆคราวนี้ต้องตายแน่ๆ
ตายแน่ๆเราอยู่กันเอง
เพราะว่ามันเผ็ดแท้
กินเข้าไปได้ยังไงพริก
พริกเป็นลูกเนาะ
เม็ด พริกในยำนี่ก็เผ็ดพอแรงแล้วนะยายนี่ยายเดี๋ยวเดี๋ยวทอดหมูก่อน
ๆอืม
ทอดหมูก่อน ทอดหมูก่อนกระทะอยู่ใส่ว่ะไปล้างกระทะ
ว้า
เผ็ด
แค่นี้ ออกข้างหลังบ้านในมืดแท้ว่ะไอ้
สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับบาย